สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมาเช็คราคามาอัปเดตโปรใหม่ๆได้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ล่าสุดสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องให้ดูกันทุกเดือนนะครับอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาอัปเดตราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 11 เป็นราคาในช่วงสิ้นเดือน หรือว่าปลายเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับวันนี้มีโปรโมชั่นที่ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ก็จะมีการปรับลดราคาลงให้อีกนะครับแล้วก็ช่วงสิ้นเดือนของแต่ละร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central เขาก็จะมีการจัดโปร Payday นะครับหรือว่าโปรสิ้นเดือน iPhone หลายรุ่นก็จะมีการลดราคาด้วย วันนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 11 นะครับเผื่อว่าท่านที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ สามารถมาดูราคาก่อนซื้อได้ในคลิปนี้นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ลดราคาให้เหมือนกันนะครับซื้อได้ถูกที่สุดก็จะเป็นราคา 3,990 บาทเท่านั้น ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมสรุปมาให้ในคลิปนี้ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 26 สิงหาคม ปี 2022 นะครับ เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 11 without adapter จะจำหน่ายโดยร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 กันยายน อยากจะซื้ออะไรก็ไปโหลดแอปมาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับสำหรับราคาของ iPhone 11 นะครับจากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาเหลือ 15,800 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน จ่ายเพียงเดือนละ 1,580 บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุก็มี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 11 โมเดลไทยนะครับเครื่องใหม่เครื่องแท้รับประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปี จากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาเหลือ 16,099 บาท มีให้เลือก 2 ความจุนะครับสำหรับสีก็มีครบทุกสี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ iPhone 11 จากแอป Lazada เริ่มต้นที่ประมาณ 15,800 บาท แต่ว่าช่วงนี้นะครับถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์สามารถไปเก็บโค้ดคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้นะครับราคาก็จะถูกลงไปอีกสำหรับโปร Payday จากทางด้าน Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ iPhone 11 เครื่องโมเดลไทยศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 22,100 ลดราคาเหลือ 16,200 บาทนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก500 บาทถ้าใช้คูปองส่วนลดก็จะเหลือประมาณ 15,700 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมี2สีเท่านั้นนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีขาวถ้าจะเลือกเป็นสีอื่นก็ต้องรอก่อนนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้1 ปีท่านไหนที่อยากจะซื้อสำหรับร้านแรกนี้นะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องโมเดลไทยแล้วก็เป็นเครื่องศูนย์แท้เหมือนกันนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 16,200 บาทสำหรับความจุ 64 GB ถ้าเป็น 128 GB ก็ 18,500 นะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้เช่นเดียวกันก็จะเป็นคูปองลด 400 บาทนะครับถ้าสั่งซื้อแล้วใช้คูปองก็จะเหลือ 15,800 รวมไปถึงก็ฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสีมีให้เลือก4สีนะครับสีดำสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีขาวชอบสีไหนก็เลือกได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับยังไงกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็เข้าไปสอบถามกันได้นะครับลิงก์ของ Shopee ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อจากเราอยากจะอุดหนุนเราก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเรามี iPhone หลายรุ่นไว้ให้ท่านได้สั่งซื้อกันวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับเมื่อกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับมี iPhone หลายรุ่นรวมไปถึงมีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับสำหรับ iPhone ก็จะมีทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องไทยนะครับก่อนที่จะซื้อแนะนำให้สอบถามกับทางแอดมินก่อนได้นะครับราคาก็เริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับ iPhone ด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จสายชาร์จแล้วก็หูฟังนะครับอยากจะซื้ออะไรลองกดเข้ามาสอบถามดูได้ส่วน iPhone 11 จากเรานะครับขายอยู่ที่ 15,900 บาทเป็นเครื่องไทยนะครับสามารถใส่โค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้มีประกันให้ 1 ปีเป็นประกันร้านนะครับแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างได้เลยนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนำมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเดี๋ยวเรามาดูโปรล่าสุดกันนิดนึงนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 มีขาย 2 ความจุนะครับ64 GB แล้วก็ 128 GB มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือน สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 7,500 บาท ก็จะเป็นทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับราคานี้ทั้งหมด ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้สำหรับโปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 7,500 บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 11,000 บาทนะครับสัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน อินเทอร์เน็ตทั้ง 4G แล้วก็ 5G ใช้ได้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับส่วนค่าโทรก็ให้เรามาโทรทั้งหมด 1,000 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะครับนี่เป็นโปรแรกราคา 7,500 บาท ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อได้ราคา 9,300 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 12,300 บาทนะครับสัญญา 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับค่าโทร 700 นาที แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อได้ราคา 1,800 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 13,300 บาทนะครับสัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้เรามาใช้ทั้งหมด 80 กิกนะครับส่วนค่าโทรให้มา 300 นาที นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรของเขานะครับชอบโปรไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 7,500 บาทสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับดูต่อที่ค่ายที่ 2สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 GB ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 3,990 บาทนะครับมีเหลือ 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีม่วง ถ้าท่านอยากจะเลือกเป็นความจุเยอะก็คือ 128 GB นะครับขายอยู่ที่ 5,990 บาทก็ต่างกัน 3,000 นะครับซึ่งรายละเอียดของโปรราคา 3,990 บาท ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 3,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 6,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ 9,990 บาท ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อได้ราคา 5,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 8,990 บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ราคา 9,400 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 10,400 บาทนะครับท่านชอบโปรไหนก็สามารถเลือกได้นะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน เราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 11 มีให้เลือกครบทุกสี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,200 บาท นี่เป็นราคาปกตินะครับส่วนโปรเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ราคา 5,490 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 3,000 บาทนะครับโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 6,490 นะครับเช่นเดียวกันกับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ 6,490 ส่วนลูกค้าปัจจุบันสำหรับโปร AIS Best Buy นะครับซื้อได้ราคา 11,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่านะครับลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 15,500 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็ถึงวันที่ 12 กันยายนนี้เท่านั้น โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 11 นะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ